ทำไมยุคนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องมีเพจ Facebook นะคะ เพจ Facebook เป็นเหมือนร้านค้าบนออนไลน์ของคุณนั่นเองค่ะ และเป็นร้านค้าอยู่บนอากาศนะคะ และสามารถที่จะทำให้คุณต่อยอดตัวเองต่อยอดธุรกิจของคุณไปอย่างกว้างไกลทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ ฉะนั้นเหตุผลแรกที่คุณจำเป็นต้องมีเพจคือเพจนะคะ สามารถที่จะโปรโมทได้นะคะ อาจจะเป็นการยิง ad โฆษณานะคะ เพราะว่าอะไร Facebook ส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ก็ยังยิง ad ไม่ได้ และที่สำคัญนะคะ Facebook นะคะเป็นเหมือนตลาดเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเปิดกิจการของเราให้รุ่งเรือง ก้าวหน้านะคะ เราต้องเปิดเพจ Facebook เท่านั้นค่ะ และก็สิ่งที่2เลยนะคะ เพจ Facebook นะคะ สามารถที่จะขยายฐานแฟนนะคะ ฐานลูกค้าของเราได้เยอะนะคะ เวลาที่เราขยายฐานแฟน ฐานลูกค้าได้เยอะนั้น ยอดธุรกิจของเราก็สามารถที่จะเติบโตได้เยอะกว่านะคะ สังเกตไหมว่ามีเพจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ผุดขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะคะ ในเมื่อเขาทำได้เราก็ทำได้เช่นกันค่ะ การเปิดเพจเป็นการเปิดการสร้างแบบฟรีมากเลยนะคะ คุณต้องการให้ตัวคุณนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจและมีฐานลูกค้าเยอะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ คุณต้องเปิดเพจ Facebook เท่านั้น เพราะ Facebook ส่วนตัวนะคะ มีผู้ติดตามหรือว่าฐานลูกค้าได้แค่ 5,000 คนนะคะ แต่เพจนั้นมีฐานแฟนฐานลูกค้าได้แบบไม่มีจำกัดเลยค่ะ และสิ่งที่ 3 วันนี้นะคะ การที่เราเปิดเพจนั้นนะคะ เพจเขาจะมีการ บอกข้อมูลของเราหมดเลยนะคะ ว่าข้อมูลลูกไปถึงลูกค้าเรายังไง มีใครชมวิดีโอเท่าไหร่ มีใครที่แบบคลิกถูกใจนะคะ คือมีการตอบสนองต่อเพจให้กับเราแบบไหน ข้อมูลเชิงลึกเพจก็จะส่งให้เราดูแน่นอนค่ะ มันจะทำให้เราสามารถนำข้อมูลนั้นนะคะ มาวิเคราะห์และก็พัฒนาปรับปรุงธุรกิจของเราได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าการเปิดเพจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณไม่ว่าจะเป็นใครอาจจะว่างงานอยู่นะคะทำงานประจำนะคะ หรือเป็นใครก็ตามทำธุรกิจทำอาชีพใดก็ตามนะคะกำลังแบบต้องการมาเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์ อยากจะเปิดเพจแต่ฉันก็ยังสร้างไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับครูนูได้นะคะ วันนี้ครูนูรับสร้างเพจให้กับคนที่เป็นมือใหม่นะคะและฉันยังไม่รู้จะขายอะไรเลยนะคะ ปกเพจก็ไม่รู้จะทำแบบไหนรูปโปรไฟล์เพจจะทำยังไงดีชื่อเพจแบบไหนเนี่ยค่ะ ครูนูนะคะ รับสร้างเพจพร้อมให้คำปรึกษานะคะ1 เดือนเกี่ยวกับการทำเพจนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาครูนูได้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้ 999 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเดือน 9 นะคะ รีบพาตัวคุณนะคะ มาเปิดธุรกิจบนออนไลน์โดยการเปิดเพจ Facebook กันเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ